คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้นซื้ออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะได้เวลาที่พวกเราจะมาสนุกด้วยกันในรายการ คิดสนุกพี่ฟ้อนมารายงานตัวแล้วค่ะ เด็กๆทางบ้านค่ะวันนี้นะคะเราจะได้มาเล่นเกมสนุกๆด้วยกันในช่วงคิดสนุกเชาวน์ปัญญาค่ะ พี่ฟอนอยากให้เด็กๆทุกๆคนเตรียมอุปกรณ์ที่มีสีสีฟ้าสีแดงและสีเหลืองค่ะพี่ฟอนเตรียมมาแล้วนี่สีฟ้าสีแดงสีเหลือง และแน่นอนค่ะพี่ฟอนไม่ได้มาเล่นคนเดียวพี่ฟอนมีตัวแทนของสมาชิกคิดสนุกที่จะมาเล่นกับพวกเราในวันนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงพี่ฟอนชัดเจนไหมเอ่ย
ได้ยินชัดเจนค่ะพี่
พี่ฟอนก็ได้ยินเสียงเด็กๆชัดเจนมากๆเลยค่ะพร้อมที่จะมาสนุกด้วยกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
พร้อมแล้ว
โอ้โหเชื่อแล้วค่ะว่าพร้อมเด็กๆค่ะเรามาเล่นเกมแรกกันเลยดีกว่าเกมแรกมีชื่อว่าเกมเงาเงาเงาวิธีการเล่นง่ายมากแค่เด็กๆดูภาพต้นแบบและหาให้ได้ว่าเงาที่ถูกต้องตรงกับภาพต้นแบบคือเงาไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพด้วยกันเลยค่ะ ถ้ารู้แล้วยกขึ้นมาเลยค่ะข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองดูดีๆนะสังเกตดีๆโอ้สีแดงเริ่มเต็มจอเลยและคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี
สี
แดงค่ะ
เอ
ไปต่อกันเลยดีไหมคะเด็กๆ
ดีครับ
ดีเลยค่ะ
งั้นไปเล่นเกมเงาเงาเงากันต่อรอบที่สองด้วยกันเลยค่ะ โอ้ยดอกไม้อีกแล้วดูรายละเอียดดีๆนะคะเด็กๆจะสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองโอ้มีคนชูสีฟ้ามาแล้วจะใช่ไหมเอ่ย และคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี ฟ้าค่ะ เรามาต่อกันที่รอบที่สามกับเกมเงาเงาเงาค่ะเด็กๆค่ะตั้งใจดูดีๆสังเกตรายละเอียดให้ได้นะสู้ๆค่ะทุกคน ดอกบัวเงาของดอกบัวจะเป็นเงาไหนนะข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี เหลืองค่ะ
เย้
เยี่ยมมากๆเลยเด็กๆทุกๆคนเด็กๆค่ะถ้าเห็นดอกไม้เหล่านี้พี่ฟ้อนนึกถึงกลิ่นหอมๆของดอกไม้เด็กๆนึกถึงเหมือนพี่ฟ้อนไหม
นึกถึงครับ
ถึงถึง
ถึงค่ะ
แล้วเด็กๆรู้กันไหมคะว่ากลิ่นหอมของดอกไม้เนี่ยเกิดจากอะไร
เกสรหรือเปล่าครับ
เกสรหรือเปล่าครับ
ยัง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  พี่ฟ้อนจะให้คิดไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ฟ้อนจะเฉลยตอนเราเล่นเกมทุกเกมเสร็จแล้วโอเคไหมคะเราจะมาเฉลยกันว่า กลิ่นหอมของดอกไม้เนี่ยเกิดจากอะไรตอนนี้ติดไว้ก่อนสำหรับเด็กๆทางบ้านใครอยากไปหาข้อมูลเพิ่ม หาข้อมูลมารอกันได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเราไปต่อกับเกมที่สองค่ะเกมเงาเงาเงาเล่นไปแล้วต่อไปเราจะเล่นเกม อะไร หายไป
หายไป
ตามชื่อเกมเลยค่ะเด็กๆพี่ฟอนจะมีภาพหลายๆภาพให้เด็กๆดูนะ มีสิ่งของหลายๆอย่างอยู่ในนั้นและพี่ฟอนจะแยะแอบหยิบออกหนึ่งชิ้น สองชิ้นแล้วก็สามชิ้นในแต่ละรอบเด็กๆต้องตอบให้ได้ว่าอะไรหายไป ยากเกินไปไหมคะสมาชิกคิดสนุก
ไม่
ไม่เลยครับ
งั้นเราไปเล่นเกมด้วยกันเลยค่ะ และ อะไรหายไป ขอช้อยเลยค่ะ ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี
ข้อสี
สี
เหลืองค่ะ
เย้
เมื่อกี้นี้ถ้าใครยังไม่ทันตั้งตัวแก้ตัวใหม่ในรอบนี้นะคะตั้งใจดูดีๆคราวนี้พี่ฟอนจะหยิบออกสองอย่างนะสู้ๆค่ะทุกคน ภาพเดิมเลยนะคะดูดีๆนะ ดูดีๆนะ และอะไรหายไปมา ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง
สีฟ้า ฟ้าค่ะ
ฟ้าครับ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี
ฟ้าค่ะฟ้าฟ้า
สี ฟ้าสีฟ้า
อ๋อ
ฟ้าค่ะ
เออ
เยี่ยมจริงๆเด็กๆค่ะหยิบไปสองอย่างทำอะไรเด็กๆไม่ได้งั้นรอบต่อไป
เย่
พี่ฟอนจะหยิบไปสามอย่างนะมันจะหายไปสามอย่างนะดูดีๆนะ หนึ่งสองสาม และอะไรหายไป ตัวเลือกมา ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง สีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง
เหลือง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 
เหลืองครับ
โอ้โห
เหลือง
ตอบอย่างพร้อมเพรียงกันว่าเป็นข้อสีเหลือง และข้อสีเหลืองเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยเด็กๆค่ะเวลาที่เราเล่นเกมนี้นะคะความจำสำคัญมากๆเลยพี่ฟอนเชื่อเลยค่ะว่าเด็กๆทุกๆคนมีความจำที่ยอดเยี่ยมมาก
ใช่ครับ
ทีนี้นะคะเรามาต่อกับเกมสุดท้ายในวันนี้มีชื่อว่าเกม จับผิดภาพ วิธีการเล่นนะคะไม่ยากพี่ฟอนมีตัวเลือกให้สามตัวสามภาพ สามภาพนี้จะมีแค่หนึ่งภาพที่ไม่เข้าพวกที่มีจุดต่างอยู่นิดหนึ่งอยากให้เด็กๆจับผิดให้เจอ ดูสามตัวนะสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองอันไหนที่แตกต่างไม่เหมือนเพื่อนจับผิดให้ได้นะ สู้ๆค่ะเด็กๆทุกๆคนลุย
ฟ้าครับ
โอ้โห ตอบเร็วจังเลย
ค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี
สี
ฟ้าค่ะ
ฟ้าครับ
เอ เย้
มาใครตอบถูกเก่งมากๆใครตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เรามีให้เล่นกันอีกสองรอบแก้มือได้นะ มาค่ะรอบต่อไปวิธีการเล่นเหมือนเดิมเลยนะคะแต่เปลี่ยนภาพนิดหน่อยตั้งใจดูให้ดีและตอบให้ได้นะคะ ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง
สีแดงสีแดง
แดงค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี
แดง
สี
แดงค่ะสีแดง
แดงค่ะ
โอ้โหเด็กๆเยี่ยมมากๆเลยงั้นเรามาเล่นเกมกันเกมสุดท้ายในวันนี้แล้วรอบสุดท้ายแล้ว ตั้งใจดูดีๆและตอบให้ได้ว่าภาพไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนจับผิดภาพให้ได้นะคะเด็กๆทุกๆคน ดูเลย
ฟ้าครับฟ้าครับ
ฟ้าชัวร์แล้วครับสีฟ้าชัวร์
ฟ้า
และคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี
ฟ้าสีฟ้าครับ
ฟ้า
เด็กๆทุกๆคนค่ะวางอุปกรณ์ลงและขอมือสองข้าง พี่ฟอนอยากให้เด็กๆทุกๆคนปรบมือดังๆให้กับตัวเองค่ะ คนเก่งมากๆเลย เด็กๆค่ะไม่ว่าเราจะตอบได้หรือตอบไม่ได้แค่เราได้ร่วมสนุกไปด้วยกันได้คิดไปพร้อมๆกันแค่นี้ก็เยี่ยมมากๆแล้วค่ะ เด็กๆค่ะได้เวลาเฉลยแล้วค่ะว่ากลิ่นหอมของดอกไม้เนี่ยมาจากอะไร คำตอบก็คือในดอกไม้แต่ละชนิดนะคะจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ซึ่งน้ำมันหอมระเหยในดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยก็มีโครงสร้างทางเคมีที่ไม่เหมือนกันทำให้ส่งกลิ่น ออกมาไม่เหมือนกันนั่นเองอย่างเช่นกุหลาบก็มีกลิ่นของกุหลาบมะลิก็มีกลิ่นของมะลินั่นเองค่ะถ้าเด็กๆมีโอกาสได้เดินสวนเจอดอกไม้หรือที่บ้านของตัวเองมีดอกไม้บานนะคะลองใช้จมูกของเราดมดู ว่าเด็กๆจะได้กลิ่นดอกไม้ของเราไหมลองดูนะคะ วันนี้ขอบคุณเด็กๆมากๆเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกับพี่ฟ้อนในคิดสนุกเชาวน์ปัญญาวันหลังมาเล่นเกมสนุกๆกันใหม่นะคะ
พี่ฟอนขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เด็กๆทางบ้านค่ะต่อไปนะคะพี่ฟ้อนจะชวนเด็กๆทางบ้านทุกๆคนให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกคนเก่งของพี่ฟ้อนค่ะวันนี้จะมีใครที่มาเป็นสมาชิกคิดสนุกประจำวันเราไปพบกับเขาด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ น้องกรณ์หมายเลขคิดสนุกที่สามเจ็ดสาม รายงานตัวจากกรุงเทพมหานครครับ วันนี้น้องกรณ์มีเคล็ดลับที่ไม่ลับมาบอก เป็นเคล็ดลับหลังเรียนออนไลน์ก็จะทบทวนครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง อากาศ อย่างนี้เลยครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องพลังงาน เป็นพลังงานจากโลกครับ อันนี้ เป็นรวมๆเลยครับ ทำให้เราได้ฝึกวาดรูป วาดรูปเก่งขึ้น ระบายสีเก่งขึ้น แล้วก็ทำให้ฝึกสมาธิด้วยครับ เพื่อนๆอย่าลืม เอาไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกกรหมายเลขสามเจ็ดสามมากๆเลยค่ะพี่ฟอนว่าเป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆเลยเด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่ลองทำตามกันดูนะคะ และถ้าเด็กๆคนไหนอยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกบ้างนะคะเด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ มาเล่นเกมสนุกๆมาเป็นสมาชิกประจำวันด้วยกัน เยอะๆนะคะทุกๆคน และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะเด็กๆพี่ฟอนยังอยากสนุกกับเด็กๆอยู่เลยยังไม่อยากให้หมดเวลาเลยค่ะ <sighs> แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าพวกเราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่แน่นอนที่นี่ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิทัลหมายเลขสี่ค่ะวันนี้พี่ฟอนขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ